ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารที่น่าสนใจมากๆชิ้นหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องของการพบปะกันระหว่างบุคคลสำคัญระดับสูงของลาวกับจีน
ครับ
ซึ่งเกิดขึ้นในวาระที่พิเศษมากๆเลย ก็คือการเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีการสถาปนาสปปลาว ในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นี้
ใช่ครับ
เอกสารที่เราได้มาเนี่ยบันทึกการหารือระหว่าง ประธานสภาแห่งชาติลาว สหายไซสมพรพรหมวิหาร กับเอ่อสหายหวังฮูหนิง ซึ่งเป็นประธานสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีน ที่นำคณะมาเยือนถึงที่เลยค่ะ
ครับ และภารกิจของเราวันนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่แค่การมาสรุปว่าใครพูดอะไร แต่คือการถอดรหัสความหมายที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัดของการทูตเลย
อืม
ว่าท่าทีคำพูดต่างๆ ที่ใช้ในการพบปะครั้งนี้ มันบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับทิศทางความสัมพันธ์ของสองประเทศที่ใกล้ชิดกันที่สุดคู่หนึ่งในภูมิภาคนี้ครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะคะ การที่จีนส่งคนระดับประธานสภาที่ปรึกษาการเมือง ซึ่งคือเป็นหนึ่งในคณะกรรมการถาวรประจำกรมการเมืองหรือโปลิตบูโรเลย
ครับ
ระดับสูงมาก มาด้วยตัวเองในงานครบรอบวันชาติแบบนี้คือ ปกติมันเป็นแค่ธรรมเนียมปฏิบัติทางการทูตหรือเปล่าคะ หรือว่าครั้งนี้มันมีความหมายพิเศษซ่อนอยู่จริง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย ในโลกการทูตเนี่ย การจะส่งใครไปร่วมงานสำคัญของอีกประเทศหนึ่ง มันคือการส่งสัญญาณที่มีนัยยะอย่างยิ่งเลย
ๆ อ๋อ
การส่งบุคคลระดับสูงขนาดนี้มา ไม่ใช่แค่การแสดงความยินดีตามมารยาท แต่มันคือการประกาศให้โลกรู้เลยว่า จีนให้ความสำคัญกับลาวในระดับยุทธศาสตร์สูงสุด
ค่ะ
ซึ่งฝ่ายลาวเองก็รับรู้สัญญาณนี้ชัดเจนมาก ในเอกสารเนี่ย คุณไซสมพรใช้คำว่า การมาเยือนครั้งนี้เป็นการให้กำลังใจอันแรงกล้า
อืม
ซึ่งสะท้อนว่าเขามองว่านี่คือการสนับสนุนทางการเมืองที่ส่งพลัง ไม่ใช่แค่การมาเยี่ยมเยียนธรรมดาธรรมดาครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วในเอกสารก็มีการพูดถึงวลีที่เราได้ยินบ่อยๆ อย่าง การสร้างคู่ร่วมชะตากรรมลาวจีนด้วย คำนี้ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
ครับ
ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ มันหมายความว่าอะไรกันแน่คะ คือเศรษฐกิจต้องไปด้วยกัน ความมั่นคงต้องพึ่งพากัน หรือว่ามันครอบคลุมไปมากกว่านั้น
มันคือทั้งหมดที่คุณว่ามารวมกัน แล้วก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับคำว่าคู่ร่วมชะตากรรม หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Community of Shared Future เนี่ย มันเป็นแนวคิดหลักในนโยบายต่างประเทศของจีนในยุคสีจิ้นผิงเลย
อ๋อ ค่ะ
คือถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะ มันเหมือนกับการบอกว่าเราไม่ได้เป็นแค่เพื่อนบ้าน หรือหุ้นส่วนทำธุรกิจกัน แต่เราเออเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว
อื ม
ชะตากรรมของเราผูกติดกันอย่างแยกไม่ออก ความสำเร็จของคุณคือความสำเร็จของผม ความมั่นคงของคุณก็คือความมั่นคงของผม มันเป็นการบูรณาการที่ลึกซึ้งทั้งในมิติเศรษฐกิจ การเมือง ความมั่นคง และที่สำคัญคืออุดมการณ์ด้วยครับ
พอพูดถึงอุดมการณ์ในเอกสารจะเห็นว่ามีการกล่าวชื่นชมกันไปมาเยอะมาก ซึ่งก็ดูเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ดิฉันสังเกตว่าคำชมของฝ่ายลาว ที่มอบให้จีนมันดูเจาะจงเป็นพิเศษ
ครับ
โดยเฉพาะการยกย่องความสำเร็จของจีนในการสร้างสรรค์สังคมนิยมตามสีสันพิเศษของจีน ทำไมต้องใช้คำนี้คะ มันมีความหมายอะไรมากกว่าแค่การชมว่าจีนพัฒนาประเทศได้ดีหรือเปล่า
มีความหมายมากกว่านั้นเยอะเลยครับ และนี่ไม่ใช่แค่คำชมทางการทูตครับ
อืม
การที่ลาวซึ่งปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์เหมือนกัน ประกาศสนับสนุนแนวทางสังคมนิยมตามสีสันพิเศษของจีนอย่างเปิดเผยเนี่ย มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆไปยังโลกตะวันตก
ว่ายังไงคะ
ว่าลาวได้เลือกข้างแล้วในสนามรบทางอุดมการณ์ทางการเมือง
โห
นี่ไม่ใช่แค่การบอกว่าโมเดลของจีนนั้นดี แต่เป็นการบอกว่าโมเดลนี้คือแนวทางของเราด้วย มันคือการเดิมพันครั้งสำคัญที่ผูกอนาคตทางการเมือง และระบบการปกครองของตัวเองเข้ากับจีนอย่างเต็มตัวเลยครับ
เหมือนการประกาศตัวว่าเป็นพันธมิตรทางอุดมการณ์อย่างเป็นทางการเลยสินะคะ แล้วในทางกลับกันล่ะคะ จีนชมลาวกลับในประเด็นไหนบ้างที่น่าสนใจ
ฝ่ายจีนก็ตอบรับด้วยการให้เกียรติอย่างสูงเช่นกันครับ เขาชื่นชมความสำเร็จตลอด ห้าสิบ ปีของลาวภายใต้การนำของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว
ค่ะ
ซึ่งนี่คือการให้การยอมรับและความชอบธรรมกับระบบการเมืองของลาวอย่างเต็มที่
อืม
และที่ลึกไปกว่านั้นคือ การอวยพรให้การเลือกตั้งสภาแห่งชาติลาวชุดที่ สิบ ที่กำลังจะมาถึงประสบความสำเร็จ
อ๋อ
การพูดแบบนี้อาจจะฟังดูธรรมดา แต่มันคือการส่งสัญญาณว่าจีนสนับสนุนเสถียรภาพทางการเมืองภายในของลาว และอยากเห็นรัฐบาลปัจจุบันดำเนินนโยบายได้อย่างต่อเนื่องราบรื่น เป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่กันและกันครับ
ดูเหมือนว่าคำพูดสวยหรูพวกนี้มีไว้เพื่อปูทางไปสู่ความร่วมมือที่จับต้องได้จริง ๆ นะคะ เพราะในเอกสารก็ list ขอบเขตความร่วมมือไว้กว้างมาก
ใช่ครับ
ตั้งแต่การเมือง การป้องกันชาติ เศรษฐกิจ การค้า การลงทุน วัฒนธรรม คือแทบจะทุกอย่างเลย
ใช่ครับ มันครอบคลุมมาก แล้วผมอยากจะชวนมองให้ลึกกว่าโครงการที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดอย่าง รถไฟความเร็วสูงสักนิดหนึ่งก่อน
ได้เลยค่ะ
อย่างในลิสต์มีความร่วมมือด้านการป้องกันชาติ ความสงบอยู่ด้วย
อืม จริงด้วยค่ะ
นี่เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้เศรษฐกิจเลยนะครับ มันอาจจะหมายถึงการซ้อมรบร่วม การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรอง หรือแม้กระทั่งการที่จีนช่วยฝึกอบรม และจัดหายุทโธปกรณ์ให้กับกองทัพและตำรวจของลาว
โห ลึกซึ้งมาก
ซึ่งมันคือการบูรณาการด้านความมั่นคงที่หยั่งรากลึกมาก และบ่งบอกถึงความไว้วางใจในระดับที่สูงจริง
ขอบคุณที่ชี้ประเด็นนี้นะคะ เพราะคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงแค่เรื่องเศรษฐกิจ
ๆ ครับ
แต่เอาละค่ะ มาถึงโครงการที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์นี้ อย่างที่ทุกคนรู้จักกันดี ทางรถไฟความเร็วสูงลาวจีน
ครับผม
ในเอกสารบอกว่าโครงการนี้ได้เปลี่ยนลาวจากประเทศบ่มีทางออกสู่ทะเล เป็นประเทศเชื่อมต่อและเชื่อมโยงที่แท้จริง คำว่าเชื่อมโยงหรือ land linked นี่ฟังดูทรงพลังมากเลยนะคะ
ทรงพลังมากครับ
แต่ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ มันเปลี่ยนชีวิตคนลาวจริง ๆ ได้ยังไงบ้างคะ สมมุติว่าเป็นเกษตรกรที่ปลูกผลไม้ หรือผู้ประกอบการรายย่อยในเวียงจันทร์ชีวิตเขาเปลี่ยนไปยังไง
นี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับ การเปลี่ยนแปลงจาก landlocked สู่ land linked เนี่ย มันไม่ใช่แค่ศัพท์เทคนิคสวยๆ
ค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อก่อนเกษตรกรลาวปลูกทุเรียนหรือกล้วยได้คุณภาพดีมาก แต่กว่าจะขนส่งผ่านถนนที่คดเคี้ยว ข้ามพรมแดนไปถึงตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่ในจีน อาจใช้เวลาเป็นสัปดาห์
โอ้โห ของก็เสียพอดี
ใช่ครับ ของก็เสียหายต้นทุนก็สูง ตอนนี้ด้วยรถไฟขบวนสินค้า พวกเขาสามารถส่งผลไม้สดๆ จากสวนในภาคเหนือของลาวไปถึงคุนหมิงได้ ภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เร็วมาก
มันเป็นการเปิดตลาดที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้สินค้าเกษตรของลาวมีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้นทันที ผู้ประกอบการก็สามารถนำเข้าสินค้าหรือวัตถุดิบจากจีนได้เร็วขึ้นแล้วก็ถูกลง นี่คือการปฏิวัติโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างแท้จริงครับ
เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ มันคือการทลายข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ที่เคยเป็นเหมือนคำสาปของประเทศมาตลอด
ถูกต้องครับ
แล้วในเอกสารก็ยังพูดถึงการเตรียมการสำหรับอนาคตด้วย ดิฉันเห็นว่าคุณไซสมพรได้แจ้งข้อมูลสถานการณ์ภายในของลาวให้ฝ่ายจีนทราบด้วย แบบนี้เป็นเรื่องปกติไหมคะ
ไม่ปกติเลยครับ นี่คืออีกหนึ่งสัญญาณของความสัมพันธ์ที่เอ่อลึกซึ้งเป็นพิเศษ
อ๋อ
การที่ประธานสภาแห่งชาติลาวแจ้งผลการประชุมสภา หรือเล่าให้ฟังถึงการเตรียมการเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่จะมีขึ้นในต้นปี สองพันยี่สิบหก ให้กับตัวแทนจากจีนฟังโดยตรงเนี่ย มันเหมือนกับการที่เราอัปเดตเรื่องสำคัญในบ้านให้ญาติผู้ใหญ่ที่สนิทที่สุดฟัง
อืม เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ
ครับ มันแสดงให้ความโปร่งใส และความไว้วางใจในระดับที่ว่าเราไม่มีอะไรต้องปิดบังกัน และเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับฝ่ายจีนว่า การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นในลาวจะยังคงดำเนินไปอย่างราบรื่น และทิศทางนโยบายหลักๆ จะไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ซึ่งก็คงนำไปสู่ข้อตกลงที่จะร่วมมือกันต่อไปในอนาคต
ถูกต้องครับ เอกสารระบุชัดเจนว่าทั้งสองฝ่ายจะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างองค์กรนิติบัญญัติให้มากขึ้น
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ เพราะมันแสดงให้เห็นว่า ความสัมพันธ์กำลังจะถูกทำให้เป็นสถาบันมากขึ้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ส่วนตัวของผู้นำเพียงอย่างเดียว
อ๋อ
แต่กำลังสร้างกลไกความร่วมมือในระดับรัฐสภา ซึ่งจะทำให้ความร่วมมือมีความยั่งยืนและลึกซึ้งยิ่งขึ้นในระยะยาว โดยมีเป้าหมายสุดท้ายที่ชัดเจนคือ การนำผลประโยชน์ตัวจริงมาสู่ประชาชนสองชาติ ไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระดาษครับ
ฟังดูแล้วการพบปะในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีของสปปลาวครั้งนี้ มันเหมือนกับการตอกย้ำคำมั่นสัญญาครั้งใหญ่เลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่รอบด้านจริงๆ
ครับผม
มีทั้งรากฐานทางอุดมการณ์ที่สอดคล้องกัน การสนับสนุนกันในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ และที่สำคัญที่สุด คือมีโครงการที่จับต้องได้อย่างทางรถไฟความเร็วสูง เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความร่วมมือนี้มันสร้างการเปลี่ยนแปลงที่พลิกโฉมประเทศได้จริง ๆ
สรุปได้ยอดเยี่ยมมากครับ มันคือความสัมพันธ์ที่มีทั้งส่วนที่เป็นนามธรรม คืออุดมการณ์ มิตรภาพ ความไว้วางใจ และส่วนที่เป็นรูปธรรม คือโครงสร้างพื้นฐาน การค้า การลงทุนที่เห็นผลได้ชัดเจน
ค่ะ
ซึ่งทั้งสองส่วนนี้ก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างแยกไม่ออก ทำให้สายสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ ครับ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดนี้แล้ว มันก็ทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ลาวจีนในปัจจุบัน
ครับ แต่จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกัน เอกสารนี้เน้นย้ำหลายครั้งว่า ทางรถไฟลาวจีนได้เปลี่ยนประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลให้กลายเป็นประเทศที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคอย่างแท้จริง
ค่ะ
คำถามที่น่าขบคิดต่อไปก็คือ ในขณะที่ลาวกำลังกลายเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อ หรือเป็นสะพานทางบกที่สำคัญ ธรรมชาติของสะพานคือต้องรองรับการสัญจรจากทุกทิศทาง
อืม
สถานะ Land Link ที่ว่านี้จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของลาว ไม่ใช่แค่กับจีน แต่กับประเทศเพื่อนบ้านอื่น ๆ อย่างไทย เวียดนาม และประชาคมโลกในทศวรรษหน้าอย่างไร
นั่นสิคะ
การเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญจะสร้างโอกาสมหาศาล แต่ในขณะเดียวกัน มันจะนำมาซึ่งแรงกดดันและความท้าทายใหม่ ๆ จากผู้เล่นรายอื่นในภูมิภาค ที่ต้องการเข้ามามีส่วนร่วมด้วยหรือไม่ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามอย่างยิ่งครับ